สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการ Daily Soccer ฟุตบอลรายวันครับประจำวันเสาร์ที่ 27 พฤศจิกายน 2564 นะครับก็วันนี้มีฟุตบอลมาฝากแฟนๆนะครับผม ทุกท่านนะครับโหหลายคู่เลยทีเดียวผมขอไม่ระบุแล้วกันนะว่ากี่คู่ผมขอพูดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเคเริ่มจากคู่แรกเลยครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลนะครับ อาร์เซนอลก็ล่าสุดเพิ่งหลุดฟอร์มครับแพ้ลิเวอร์พูลไป 4-0 นะครับผมแล้วก็นิวคาสเซิลเพิ่งเปลี่ยนโค้ชนะครับเป็นเอ็ดดี้ฮาวก็คือเกมที่แล้วก็เกมแรกของเอ็ดดี้ฮาวแหละแต่ก็ทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไป 3-3 นะครับเล่นมาตอนนี้พี่แกยังไม่ชนะใครเลยนะครับ12 เกมแล้วนะครับ เสมอ 6 แพ้ 6 นะครับผมนิวคาสเซิลนะครับ หนีตกชั้น 100% ครับปีนี้ถ้าผลงานอย่างนี้นะ บอสเตปบูทไปแต่เอ็ดดี้ฮาวมาอย่างน้อยเกมรุกก็ดีขึ้นนะครับ ก็ดูแล้ววันนี้อาร์เซนอลถ้าได้เล่นในบ้านเราเจอนิวคาสเซิล คือผมว่าปืนชนะอยู่แล้วแหละอาร์เซนอลยังไงชนะแน่ นะครับแต่จะชนะนิวคาสเซิลกี่ลูกแค่นั้นเองถ้าให้ฟันธงใช่ไหมผมว่าอาร์เซนอลจะยิงนิวคาสเซิลถึง พอดีเลย 2-0 นะครับ เขาเรียกว่าเข้าเป้าหรือ 3-1 นะครับ ดูแล้วยังไงก็ไม่น่ามีปัญหา นะครับ น่าจะเอาชนะไปได้ นะครับ ส่วนทางฝั่งของ ไบรตันกับลีดใช่ไหมเตะดึกเลย นะครับไบรตันกับลีดดูแล้วน่าจะเป็น ลีดครับ ที่ ไปเยือน แล้ว มีอัตราต่อรองเป็นรองด้วย โอ้โหไบรตันยังดูเหนือกว่าซะอย่างนั้น นะครับ แล้วสถิติลีดไปเยือนไบรตันโดนตลอดครับผม น่าเป็นห่วงมากๆนะครับ แต่ผมว่าลีดแย่มาเยอะแล้ว นะ ผมว่าเกมนี้เสมอได้ ดีไม่ดีบุกชนะไบรตัน ไบรตันเสมอลีด 1-1 หรือลีดบุกชนะ 2-1 นะครับ ผมว่าดูแล้ว ที่จะ มีสิทธิ์เป็นลีดนะครับที่ไม่แพ้ก็ออกมา แต่ถ้าให้เลือกผมว่าเสมอ1-1แล้วกัน นะครับต้องเดาสกอร์นะ โอเคพรีเมียร์ลีกจัดไป2คู่ครับเน้นๆ ส่วนทางลีกา2ไม่ใช่ลีกา2เป็นลาลิกาสเปน นะครับ เป็นคู่ระหว่างบียาร์เรอัลกับบาร์เซโลนา นะครับคู่นี้ดูแล้วไม่น่ามีปัญหานะครับบาร์เซโลนาบุกไปต่ออย่างนี้ก็บาร์ซ่าเลยครับ 100% จะบุกชนะบียาร์เรอัลน้ำสีเหลือง ซึ่งล่าสุดก็บุกก็ไม่ได้บุกเล่นในบ้านตัวเองแหละเล่นที่เอลมาดิกาวเนี่ยแหละแพ้แมนยูไป 0-2 นะครับน่าจะแพ้บาร์ซ่าอีกครั้งหนึ่งแต่แพ้ชิวเฉียดครับไม่ 0-1 ก็1-2 บาร์ซ่าบุกชนะครับผม นะครับขอให้เชื่อใจเชื่อมือชาบีเอร์นันเดสว่าจะทำทีมผลงานได้ดีแน่นอน ผลงานดีแน่นอนแต่ว่าจะยิงไม่ขาดจะเฉือนเท่านั้นชอบชนะเฉือนๆครับชาบีเอร์นันเดสแต่ล่าสุดก็เสมอเบนฟิก้านะ ก็ยังต้องไปลุ้นเข้ารอบต่อในเกมสุดท้ายครับของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับผม นะครับส่วนทางฝั่งของ บุนเดสนะครับโวบวกดอร์ทมุนด์น่าสนใจน่าสนใจโวบวกดอร์ทมุนด์โวบวกได้ในบ้านก็จริงแต่เจอดอร์ทมุนด์ไม่ง่าย นะครับก็ ดูแล้วดอร์ทมุนด์มาเยือนแบบนี้นะครับ เป็นต่อเจ้าถิ่นโวบวกด้วย นะครับ ก็ดอร์ทมุนด์เล่นในลีกเล่นค่อนข้างดีครับแต่แชมเปี้ยนลีกไม่ไหวครับล่าสุดแพ้สปอร์ติ้งลิสบอนมา 1-3 นะครับ โอ้โห ก็ ท่านต้องเลือกเหรอ ถ้าให้เลือกผมมองว่าดอร์ทมุนด์บุกชนะ 2-1 แน่ นะครับคือไม่ได้จะถล่มทลายหรือว่าเหนือกว่ากันมากมาย นะครับสุดท้ายแล้วจะเป็นเสือเหลืองครับบุกไปขย่ำหมาป่าถึงบ้าน นะครับ แล้วก็ แฮท่ากับเอาส์บวก โคโลนกัตบักโอ้โคโลนกัตบักกัตบักน่าสนใจเพราะว่าเป็น คู่ปรับตัวฉกาจที่แบบ ลุ่มแม่น้ำไลน์คือโคโลนเลเวอร์ก็ว่า คู่ปรับไปนะแต่อันนี้คู่ปรับยิ่งกว่าอีกครับคือเกลียดกันแบบแฟนบอลก็เกลียดกัน นะครับโคโลนกับมึนเชนกัตบักเนี่ยนะครับ มึนเชนกัตบักบุกไปต่อผมว่ามีสิทธิ์บุกชนะเลยนะหลังจากที่เกมที่แล้วที่พวกเขาเรียกความมั่นใจกลับมา ด้วยการถล่มกอยเซเฟอร์มา 4-0 เนี่ย นะครับเกมนี้มีดีพอที่จะบุกไปชนะอีก3-1 โคโลน 1 กัตบัก 3 ครับ จัดไปที่กัตบักครับผม นะครับ น่าจะเอาชนะคู่ปรับตัวฉกาจอย่างโคโลนไม่ได้ ถึงถิ่นเลยนะครับ นะไม่เชื่อก็ลองดู แต่ว่าไม่แน่นะเจ็บตัวกันมาหลายรายแล้ว นะเห็นไม่เชื่อก็ลองดูเนี่ยนะครับ โอเคต่อไปก็เป็นโบคุ้มไฟบวกโบคุ้มไฟบวกก็ได้อะ โบคุ้มกับไฟบวกใช่ไหมครับโบคุ้มกับไฟบวกแฮท่าเอาบวกเหรอไม่ยุ่งไม่ยุ่ง บ้าบอทั้งคู่เอาแน่นอนอะไรไม่ได้แฮท่าอยู่ดีก็บวกแพ้ทีมคู่ปรับอย่างยูเนียนเบอร์ลิน เอาส์บวกอยู่ดีก็ผีเข้าชนะไบเยิร์นมิวนิก บวกอยู่ดีก็มาแพ้ทีมเล็กอะไรอย่างเงี้ยคือแบบบ้าบ้าบอทั้งคู่อย่าไปยุ่งครับ ไฟบวกดีกว่าครับต่อปอไฟบวกบุกชนะโบคุ้มครับ2-1โบคุ้ม1ไฟบวก2ไฟบวกชนะแน่นอน3คะแนนเต็มเป็นของไฟบวก มั่นใจขอให้เชื่อใจผม นะครับอยู่ไฟบวกแล้วไม่มีผิดหวังแน่นอนที่จริงใจชนะทีมเดียวก็ได้แต่ติดอยู่ในวันนี้เป็นวันเกิดของUCT โรเบโตเบนชินีแค่นั้นเอง นะครับ ก็เลยต้องจัด ใช้ทีมเดียวเป็นทีมเก่าแก่ซะหน่อยเป็นฟิออ นะครับ คู่ฟิออไปแต่ว่าจริงๆอ่ะคู่นี้น่าสนใจโบคุ้มไฟบวกดูแล้วยังไงก็เป็นไฟบวก ขอให้เชื่อใจผมเถอะ แล้วก็กอยเทอร์เฟนฮอฟเฟนไฮม์คู่นี้ไม่น่ามีปัญหาฮอฟเฟนไฮม์ชนะแน่นอน นะครับ ผมไปต่อครึ่งควบโอ้โห ผมว่า มี 3-1 อ่ะก็เทอร์เฟน1ฮอฟเฟนไฮม์3เลย นะครับ เพราะว่า แย่จริงๆครับฟอร์มไม่ไหวกอยเทอร์เฟิร์ด คือผมเห็นฟอร์มการเล่นแล้วดูฟื้นยากมากน่าจะตกชั้นตั้งแต่ดีไม่ดีตั้งแต่ครึ่งฤดูกาลแรกอะเห็นแววแต่แรกแล้ว นะครับไปแน่ๆนะครับแต่จะตกชั้นจะเป็นทางการเมื่อไหร่แค่นั้นเองแต่ดูทรงแล้วยังไงก็ไม่น่าจะรอดนะครับ ชี้ไปที่ฮอฟเฟนไฮม์ครับผม ไบเยิร์นมิวนิกอาร์มินบิเลเฟล ไบเยิร์นมิวนิกกับอาร์มินบิเลเฟลนะครับก็โอ้โหโหดมาก3ชั้น เน้นๆโอ้โหต้องก้าวข้ามไป step ที่4ชั้นที่4ให้ได้ ผมว่าแพงไหมครับดูแล้วเกมนี้ผมว่าไบเยิร์นมิวนิกชนะ3ลูกพอดี นะครับ น่าจะ3ลูกพอดีคือไม่เกิน3มาอย่างเก่ง3นะครับ ก็ ผมว่า ไบเยิร์นมิวนิกชนะแหละแต่ว่าไม่เกิน3โอเคแค่นี้แล้วกัน ส่วนกัลโช่เซเรีย ผมให้เพิ่ม2คู่อะเป็นยูเว่กับอาตาลันตา ยูเว่กับอาตาลันตาผมชอบเจ้าถิ่นยูเว่ถึงแม้ว่าล่าสุดจะเสีย0แพ้เชลซีมา0-4แต่มันบอลแชมเปี้ยนลีกมันไม่เหมือนกันเกมนี้ในลีกเจออาตาลันตาด้วยแล้วยังไงก็ ถ้าไม่มีความผิดพลาดอะไรพวกเขาน่าจะชนะได้ นะครับอย่างน้อยๆ2-1เดินหน้าเก็บ3คะแนนต่อไปครับสำหรับยูเว่ นะครับ ได้เล่นใน ถิ่นตัวเองยูเวนตุสอารีนาด้วย นะครับอารีแอนส์สเตเดียมนะครับ ยูเว่ครับวันนี้มาอะไรครับเก็บ3คะแนน นะครับ แล้วก็ไปที่ เวเนเซียกับอินเตอร์นะครับ เวเนเซียเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดานะครับมีเซร์คิโอโรเมโรเป็นมือหนึ่งนะ ไม่ธรรมดานะอินเตอร์ โอ้โหหนักนะครับเนี่ยไม่ง่าย คือตัวผู้เล่นตัวอื่นนะเวเนเซียผมว่าไม่เท่าไหร่แต่โกเหนียว นะครับมีเซร์คิโอโรเมโรเนี่ยไม่ธรรมดา ผมว่าอินเตอร์จะบุกชนะก็คงหืดอ่ะ ก็คงไม่ได้ถล่มทลายอะไรมากมายผมว่า อินเตอร์ชนะ 2-1 นะครับเพราะฉะนั้น เวเนเซียครับ มีดีที่จะยันเสมอได้ในนี้ไม่ดีแพ้น้อย นะครับก็เวเนเซียดีกว่าครับแต่ว่าอินเตอร์ได้3คะแนนนะโอเค <laughs> เอา3คะแนนไป นะครับงูใหญ่ได้3คะแนน ลีกเอิงอะครับ ลีกเอิงไม่มีครับขอไม่ยุ่งแล้วกันโอเคหมดแล้ว นะครับผมก็ นะครับ จัดไปหลายคู่เลยทีเดียว หวังว่าคงจะสนุกสนาน เร้าอกเร้าใจกันไป นะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผมช่อง Toze Channel TOZECHANNEL นะครับผม แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ Daily Soccer ขอลาไปก่อน นะครับ โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย